ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวกองไฟครับ นี่คือกองไฟนะครับที่พัฒนา สร้างขึ้นมาจากฝีมือคนไทยนะครับ สวยมากนะครับ ต้องสั่งก่อนนะ สั่งถึงจะได้นะครับ ผมสั่งไปประมาณเดือนกว่านะครับถึงจะได้นะครับเขาสั่งเขาทำทีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ อันนะฮะต้องสั่งล่วงหน้านะครับ สวยไหมคือเล่นกับสเกลหนึ่งต่อ หนึ่งต่อสิบสองอะสวยหนึ่งต่อหกก็สวยนะครับ ดู detail ครับ ไม้เมยเหมือนโคตรนะครับ กองไฟ เปลวไฟน่าจะเป็นเรซินนะครับ แบบใสแล้วก็ลงสีใสนะครับ ไม้สวยมากนะครับ ถ่านหินข้างในก็สวยครับ หินรอบข้างก็สวยนะครับ มีใส่ถ่านนาฬิกาครับหนึ่งก้อนก้อนใหญ่นะครับ ตรงนี้มีสวิตช์เปิดปิด นะ เปิดปิดได้นะเปิดชั่วอ่ะเปิดแล้วนะครับ ไฟก็จะกระพริบนะคุณผู้ชมนี่ ไฟจะกระพริบนะฮะสวยไหม อันนี้ปรับแสงสว่างนะ เดี๋ยวผมจะปรับแสงให้มันมืดลงหน่อย อ่า แสงมืดลงเห็นไหม สวยเลยนะครับ ขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะอ่ะสวยเลยนะ คราวนี้เราลองมาใส่ฉากดูนะ มันมันจะเพิ่มอารมณ์ให้กับฉากฉากนั้นๆนะอ่ะผมจะใส่ไปที่ฉากของ แรลลี่แล้วนะอ่ะแรลลี่ เจ้านรกอ่า สวยไหมครับ detail นี่โอ้โหออกมาได้สวยมากนะครับทำให้การถ่ายภาพการถ่ายรูปที่จะเล่นโมเดลนะทำให้มันมีมิตินะครับทำให้มีอารมณ์ครับ อารมณ์ของภาพนั้นๆนะครับ สวยมากนะครับ นี่ขนาด แหมสวยจริงนะอ่ะทำเป็นเรื่องเป็นราวซะหน่อย อ่ะผมจะทำเอาอะไรใส่ไปดีวะ อ่ะนี่ผมจะเอาไอ้ ซันจิแล้วกันนะซันจิใส่เข้าไป อ่าซันจิมา ประมาณว่า ขอโทษแรลลี่นะ เนื่องจาก ผมได้ทำผิดไปแล้วเอออะไรประมาณนั้นนะสวยจริงนะอันนี้เอาฉาก ใส่เข้าไปนะครับ กองไฟมันให้อารมณ์จริงนะอ่ะตัวอื่นบ้างนะครับ แต่กองไฟสวยนะฮะดูดิ กี่ทีกี่ทีก็สวยนะครับ มันเข้ากับฉากนะท่านผู้ชมมันสวยมากอะ แล้วก็ไม่แพงนะตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยนะประมาณสามร้อยกว่าแหละอนาคตก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันหายากนะครับ มันมันทำยากไม่ใช่หายากมันทำยากนะครับฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะฮะเอาเอาอุ๊บใส่เข้าไปนะเอาอุ๊บใส่ ครับนี่นะย้ายกองไฟมานิดหน่อยนึงเอาอุ๊บใส่เข้าไปครับ เหมือนกับว่ากำลังนั่ง อ่านั่งแคมป์ไฟกันอยู่ที่เกาะใดเกาะหนึ่งนะฮะ เอากระเป๋าใส่ไปใบดิวะ กระเป๋านี่มันเป็นกระเป๋าของ วัน ลูฟี่นะน่ะ ฮะกระเป๋าของลูฟี่ ผมก็ใส่เข้าไปนะจริงๆไอ้ลูฟี่เนี่ยมันอยู่นี่นะผมดึงกระเป๋ามันออกมาข้างมีกระเป๋าสองใบไหมดึงมาอันหนึ่งนะเอามาใส่ฉาก สวยดีนะ อ่ะอันนี้ มันสวยนะสวยมากเลยนะ เอาไอ้นี่เข้าไปอีกตัวดิ อืม เป็นไง นั่งกินเนื้อ เท่ไหมครับ กองไฟให้อารมณ์ท่านผู้ชม กองไฟให้อารมณ์จริงนะฮะ นั้นไหนลองปรับแสงลงเนี่ยอ่า สวยมากเลยนะ ก็ลองไปหานะ สั่งกันได้ที่กลุ่มเนก้านะครับ กลุ่มเนก้า เขาจะมีคนรับสั่งอยู่นะ ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานหน่อยนะครับ เพราะว่าคนสั่งกันเยอะนะ แต่ใครมีเนี่ยถือว่าโหมาเล่นกับโมเดลได้เยอะเลยนะครับ สวยจัดเลยนะ เล่นกับสเกลได้หลายรุ่นด้วยนะ อย่าลืมนะว่ามันเล่นได้หลายรุ่นนะครับ มันสวยมากเลยนะ อื้อหือ อ่ะ ออกก่อนนะ ผมว่าชอบจริงๆเลยนะ อะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็เป็นฝีมือคนไทยนี่ยิ่ง ยิ่งชอบไปใหญ่เลยนะครับ เอาอุ๊บออก อืม นะ ขนาดเดียวๆโดดๆอย่างนี้นะ เหมือนกับแรลลี่กำลังจะเดินทางเนาะ สวยมากเลยนะครับ เอาใส่อุ๊บเข้าไปอีกตัว อ่า ก็เป็นเรื่องราวแล้วเห็นไหม ประมาณว่า แรลลี่ก็พูดว่า เออ นี่นายจะไม่อยู่ต่ออีกวันหนึ่งหรือ อุ๊บก็ไม่แล้วครับ ผมจะต้องรีบเดินทางแต่เช้า อาจจะตามพวกลูฟี่ทันก็ได้ นี่ไง แล้วก็ถ่ายภาพไปนะครับ สวยมากนะครับ อ่ะ ผมต้องไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ถ้าใครชอบนะ โอ้ ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ สวยโคตรๆนะครับ กองไฟกระพริบ สวยจริงๆนะ อันนั้นรู้ไอ้อุ๊บมันคาบยางอยู่ครับ มันจะมัดผมแล้วท่านผู้ชม ก็เลยคาบยางเนี่ย สวยนะ เดี๋ยวมาลงให้ดูเรื่อยๆ อ่ะ ก่อนจากไปฮะ แรลลี่ เอ่อ แรลลี่นะ ก่อนจากไปนะ ผมจะใส่ฉากนี้ ผมว่าฉากนี้เด็ดมากนะท่านผู้ชมดูนะ ผมจะเอา อ่า อุ๊บออกก่อนนะครับ อุ๊บออกก่อน แล้วผมก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ตัวนี้เข้าไป เออ นี่เข้าไปครับ เอาละสิ เอาละสิ เห็นไงครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เอาปรับแสงหน่อย เรื่องราวมันก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมไปจินตนาการเอาเองนะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนาะ เอ่อ ประมาณว่า น้องหนู มีอะไรให้ฉันช่วยไหม <laughs> ประมาณนี้นะ โอเค นี่ลาไปก่อนนะครับ กับกองไฟสวยๆนะครับ ฉากก็สวยนะ ฉากผมทำขึ้นมาเองนะ สวย จำเลย